ผมดื้อพี่เหมือนกันตามน้องเล็กปะครับวันนี้เราก็จะมาตามล่าหาเพลงไว้ใหม่นะครับไป ใส่อันนี้คือโทรศัพท์ของพ่อครับ เราจะชาร์จไฟฉายนี้นะครับ มาส่องกัน ไว้เพลงไว้ เฮ้ยกว่าพี่เฮ้ยเฮ้ยว้า ออกมาแล้ว ว้า
เจออะไรครับเมื่อกี้
เป็นเจ้าผี เฮ้ยโอ้โอ้ no รู
หืม
ส่องดูสิพี่เห็นตาสีอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ โอเค
ลองไป ตาด้วย มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ไปพิสูจน์ตรงนี้สิ เดินไปดิ
เราต้องพูดแบบนี้
เสียงอะไร
บ้าง
เสียงอะไร มันเป็นเสียงอะไร
เจอนี่
เจออะไรเจออะไร
เจอผีในนั้นครับ
เจออะไร ไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ย จริงครับเองเลย
ฮะแกว่งเองได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 วิ่งสิครับรออะไร
โอเคมาของอยู่ ในหนังนี้ป่ะ นายอะไร ในบ้านหลังร้างมีไหม เอ๊ะอยู่ตรงนี้ บ้านหลังร้างอ่ะ มัน ที่หลังร้างอ่ะ เห็นไหมที่ผมไปอ่านที่บ้านหลังร้างอ่ะ กลัวเลยนะ ที่ฉันเห็นพ่อแวบๆเป็น คนสูงมาก่อนตาสีแดง นี่อันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ โน่นครับ น่ารัก แต่นี้นะครับ ที่ผมจะส่องเป็นประตูนะครับ ตอนนี้นะ นี่ครับนี่ครับ ได้ยินเสียง ขยับขยาย ย่อส่วนย่อส่วนเลย ย่อส่วน
เฮ้ยอะไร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 
ว้า ตกใจหมา เฮ้ยไปก่อน
ไป เร็วๆเข้าบ้าน บ๊ายบายก่อน
แป๊บมันยังมี ไม่เอาผมนวดดู
พอแล้วเหนื่อยแล้ว บ๊ายบายก่อน
แต่ บ๊ายบายแต่
เดี๋ยววันหลังค่อยมาพิสูจน์ใหม่เอามา จบคลิปก่อน
บายบาย Bong Dung พี่เหมือนกันตำรวจไม่ฟ้า ไลค์ตกเกกดใจกล้าบายบาย